สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันนะครับ หลังจากที่เพจวอลเลย์บอลอย่างวอลเลย์บอลเวิลด์ได้โพสต์ถึงพรพรรณ เกิดปราชญ์และชัชชุอร โมกศรี สองผู้เล่นของทีมลูกยางสาวไทย ซึ่งทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ได้พูดถึงพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตของทีมชาติไทยเอาไว้ว่า พรพรรณ เกิดปราชญ์ในฐานะทายาทของนุศรา ต้อมคำ เซตเตอร์ชาวไทยผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เล่นวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ต้องรับหน้าที่หนักมากๆจนถึงตอนนี้ใน VNL สองพันยี่สิบสอง เธอไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่น่าเกรงขามด้วยการเล่นที่รวดเร็ว แต่พรพรรณยังเป็นหัวหน้าทีมของผู้เล่นรุ่นใหม่ชุดนี้ด้วย ส่วนโพสต์ที่พูดถึงชัชชุอร โมกศรีนะครับ ก็สืบเนื่องจากช่วงที่เล่นเมกะแรลลี่ระหว่างไทยกับจีน ที่ชัชชุอรทั้งรับบอลทั้งขุดบอลพุ่งไปรับบอล และทางเพจก็ได้ยกเป็นเมกะแรลลี่ที่เข้มข้นที่สุดของ VNL สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยครับ ซึ่งจากทั้งสองโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้มากมายเลยครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับทั้งสองโพสต์ดังกล่าวนี้ ที่ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ได้โพสต์เอาไว้ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มด้วยคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติที่คอมเมนต์เกี่ยวกับโพสต์ของพรพรรณ เกิดปราชญ์กันก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก เธอเจ๋งสุดๆไปเลย ที่เธอสามารถทำแต้มโดยการหันหลังเซตบอลลงฝั่งคู่แข่งได้หลายครั้ง แน่นอนว่ามันดูเท่มากๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ รุ่นพี่ของเธอจะภาคภูมิใจในตัวเธอมากๆ หลังจากการฝึกฝนและฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายปีในไม่ช้าพรพรรณจะกลายเป็นหนึ่งในมือเซตระดับแนวหน้าได้ เชียร์ไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกเอาไว้ว่า สำหรับฉันเธอทำได้ดีพอๆกับนุศรา เธอเป็นเซตเตอร์ที่เก่งมาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ขอให้ไทยแลนด์ได้รับชัยชนะมากขึ้นในการแข่งขันครั้งต่อๆไป ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ฉันเคยเห็นบางช่วงที่เธอเซตบอลได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เธอเก่งจริงๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับเธอน่าทึ่งจริงๆ วางบอลได้ perfect ไม่ใช้แค่มือข้างเดียว ยังไงก็สู้ๆนะไทยแลนด์ สนับสนุนเต็มที่จากมาเลเซีย และความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า พรพรรณเป็นเซตเตอร์ที่น่าทึ่งมาก ฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นทีมไทยแลนด์ใน VNL ในฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เธอมีความสามารถที่เยี่ยมเลย แต่ฉันยังคงคิดถึงนุศรา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า พรพรรณ เกิดปราชญ์ เธอเป็นที่สนใจของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียมาก เพราะเธอเล่นในลีกของเรา เธอคือเซตเตอร์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ ฉันรักทีมไทย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ฉันได้ดูเธอในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบ ที่มะนิลา และเห็นศักยภาพของเธอในการเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยม ยินดีกับพรพรรณในตอนนี้และทีมไทยแลนด์ด้วย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า พรพรรณน่าจะเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่ดีที่สุดที่มีในตอนนี้ และตอนนี้ฉันคิดว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงเวลาที่สดใสของวอลเลย์บอลในอนาคต โดยส่วนตัวฉันชื่นชอบทุกรายการแข่งขันวอลเลย์บอลของไทยแลนด์ มันคือระดับโลกอย่างแท้จริง และในฐานะเพื่อนบ้านชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันรู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จนี้อย่างมาก ความรักมากมายจากเพื่อนบ้านของคุณที่ฟิลิปปินส์ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า เธอเล่นเคียงข้างกับนุสรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เธอเชี่ยวชาญในความสามารถของนุสราแล้ว คำถามเดียวคือเธอสามารถสานต่อจิตวิญญาณของทีมรุ่นพี่ได้หรือไม่ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เธอสมควรได้รับการยอมรับจากความพยายาม ความสามารถและความเป็นผู้นำของเธอ สู้ต่อไป ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า เธอเป็นหนึ่งในมือเซตที่ฉลาดมากๆ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนสุดท้ายนะครับ ที่เกี่ยวกับโพสต์ของพรพรรณมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ลุยเลยไทยแลนด์ สนับสนุนพวกคุณจากฟิลิปปินส์ ต่อกันที่คอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์ที่พูดถึงชัชชุอร โมกศรีในช็อตเมกะแรลลี่ในแมตช์ที่ไทยพบกับจีนกันครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ชัชชุอรได้พัฒนาทักษะการรับบอลของเธอเพิ่มมากขึ้น เกมป้องกันของทีมไทยนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันชอบสไตล์การเล่นของทีมไทยมากๆ ผู้เล่นมีทักษะในทุกๆตำแหน่ง ราวกับว่าพวกเขามีตัวรับอิสระถึงหกคนในสนาม มันยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ ชัชชุอร เราภูมิใจในตัวคุณ เกมการป้องกันของคุณน่าทึ่งมาก หวังว่าจะได้พบคุณในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันอยากเห็นการแรลลี่ที่รวดเร็วระหว่างไทยและญี่ปุ่น ผู้เล่นไทยเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นมากมาย พวกเขาเก่งมาก ขอให้ทัดดาวหายในเร็วไว เพราะเธอคือคนสำคัญของ เจ ที และความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สาวๆทำได้ดีมาก จงทำงานหนักต่อไปเพื่อชัยชนะ ฉันรักวอลเลย์บอลสาวไทย ขอแสดงความยินดีด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ฉันเชื่อว่าทีมไทยจะเล่นได้ดีตามฟอร์มของคู่แข่ง ไม่ว่าใครจะเป็นคู่แข่งก็ตาม พวกเขาก็เล่นได้อย่างมั่นใจ ยิ่งคู่แข่งของพวกเขาแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งตามมากขึ้นเท่านั้น อาเซียนเคารพและภาคภูมิใจในตัวคุณ แฟนคลับจากเวียดนาม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า เป็นเกมที่สุดยอดมากๆ มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ ทีมไทยคู่ควรกับชัยชนะในการเจอกับทีมจีนแล้ว ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะดูแมตช์ระหว่างไทยเจอกับญี่ปุ่นเร็วๆนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า เอเชียปีนี้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วย สาม ทีมที่แข็งแกร่ง ได้แก่ญี่ปุ่น จีน และไทย ส่วนสหรัฐแน่นอนว่าพวกเขามาในฐานะตัวเต็ง และบราซิลที่ทำเซอร์ไพรส์โดยผู้เล่นส่วนใหญ่ของทีมที่เป็นหน้าใหม่ ส่วนยุโรปนั้นน่าผิดหวังอีกครั้ง อิตาลีและเซอร์เบียแย่ลงทุกปี ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีผู้เล่นที่ว่องไวทั้งความคิดและฝีเท้า พวกเขาเห็นสิ่งต่างๆล่วงหน้า คุณรู้ไหมพวกเขาจะไปถึงตำแหน่งที่ถูกต้อง และไปในรูปแบบที่ถูกต้อง ด้วยเวลาเพียงเสี้ยววินาที ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ผลลัพธ์ใน วี เอ็น แอล พิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยอยู่ใน สาม อันดับแรกของเอเชีย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า เธอคือผู้เล่นที่เป็นแบบอย่างของฉันในทีมไทย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไปเลยไทยแลนด์ ฉันชอบที่จะเห็นพวกคุณเล่น และมันเต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้มเสมอ ไม่เคยท้อแท้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ชัชชุอรเหนียวแน่นมากๆในแต้มนี้ เธอทำทุกอย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบในช่วงเวลานั้นจริงๆ ยอดเยี่ยมมากทีมไทยแลนด์ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเพียงบางส่วนนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ